สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเราดูพลังงานไพ่จากไพ่ออราเคิลชุดฮารุนะคะพลังงานดวงท่านไพ่บอกว่าอะไรบ้างนะคะ อ่าไพ่ขึ้น กำลังเล่นโทรศัพท์เนาะอาจจะแปลว่ากำลังพูดคุยสื่อสารอยู่กับใครอยู่นะคะ อีกใบนะคะเป็นภาพพระ พระแม่กวนอิมก็ได้นะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรให้ท่านได้นะคะหรือท่าน บางท่านก็อาจจะอยู่ในโหมดของการสวดมนต์ไหว้พระประมาณนั้นนะคะ โอ้โหไพ่สวยมากอะ ความหวังนะคะท่านกำลังมีการเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะแสงสว่างนะคะเทียนที่ จุดเทียนขึ้นมามี ความ เขาเรียกว่าความสุขนะคะไพ่บอกความหวังความสุขนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านไม่ว่าท่านจะปรารถนาอะไรอยู่ก็ตามท่านมีโอกาสที่จะสมหวังในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นสมหวังในเรื่องของความรักสมหวังในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเพราะแสงจากเทียนเนี่ยคือแสงส่องนำทางชีวิตท่านเปิดแสงสว่างในดวงท่านแล้วนั่นเองนะคะพลังงานใบถัดไปค่ะไพ่บอกว่ามีใครแอบส่องท่านอยู่ก็ได้อาจจะเป็นคนรักของท่านยังแอบดูความเคลื่อนไหวของท่านอยู่นะคะ ขออีกใบค่ะ อ่าไพ่บอกว่าคุ้มครองปกป้องนะคะ อาจจะแปลว่าท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในแนวแบบ อืมอย่างองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้ก็ได้ที่อาจารย์มองเห็นภาพออกจะในแนวแบบ ลุยๆหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นดวงท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะเป็นทั้งในแนวพระเวสสุวรรณนะในแนวอ่า อาถรรพ์ในแนวแบบกล้าอะไรอย่างนั้นนะคะคุ้มครองท่านให้ปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างได้และยังมีพระเมตตาจากองค์พระแม่กวนอิมนะคะที่เหมือนดลบันดาลให้ท่านได้สำเร็จอะไรแบบง่ายดายอ่ะอาจารย์มองประมาณนั้นนะคะ หรือถ้าแปลความรักเนี่ยไม่ว่าพวกคุณจะมีปัญหาอะไรกันอยู่ ก็ตามนะอาจจะไม่ค่อยคุยกัน แต่เร็วๆนี้จะกลับมาคุยกันอืมเขาอาจจะส่งเนี่ยกำลังส่งข้อความถึงคุณแล้วเพราะเขาแอบส่องคุณอยู่ตลอดก็ได้นะคะนี่คือพลังงานไพ่บอกแบบนั้นนะคะมันแปลได้หลายเรื่องได้ด้วยเหมือนกันนะโอเคเรามาดูพลังงานของชาวพฤษภอีกครั้งนะคะ ไพ่ Justice แปลว่าการตัดสินใจความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ สามไม้นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของการเดินทางหรือวางแผนเป้าหมายในเรื่องของงานเกิดขึ้นจะมีการเซ็นสัญญาในเรื่องงานก็ได้นะคะหรือถ้าแปลความรักนะคะไพ่ King Pentacle คนคนนี้นะคะเขากำลังที่จะเหมือนกับวางแผนก็ได้ในการกลับมาปรับความเข้าใจกับท่านก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวท่านเองอาจารย์ก็มองว่าท่านมีความสุขนะท่านมีความสุขท่านมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ ความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินนะคะการงานเติบโตอะไรประมาณนี้ แล้วยังไงอีก ไพ่หกดาบอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการเดินทางได้ นะการเอ่อ move นะคะในเรื่องของงานในเรื่องของ เอ่อ ความสำเร็จการเติบโตนะคะหรือในเรื่องของการที่จะต้องเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะไพ่ Empress ก็แปลว่าต่างประเทศได้นะ เอ่อท่านอาจจะ มีแผนที่จะทำ เอ่อการขยับขยายในเรื่องงานเนี่ย เกิดขึ้นได้จะประสบความสำเร็จนะคะไพ่ Empress คือ ดาววีนัสดาวแห่งความรักและเงินตราเนี่ย King เหรียญแล้วก็ Empress แปลว่ามั่งคั่ง อ่าช่วงนี้จะมีเรื่องของเงินมั่งคั่ง มีเรื่องดีๆผลประโยชน์เรื่องเงินเข้ามานะคะหรือ ความรักนะคะอาจารย์มองว่าชาวพฤษภ ความรักของท่านอยู่ในช่วงของการตัดสินใจก็ได้ ว่าตกลงอ่ะท่านยังรักและต้องการเขาไหมท่านจะให้โอกาสเขากลับมาหรือเปล่าอยู่ก็ได้ถ้าไม่เข้าใจกันแต่แล้วก็ให้โอกาสนะ ท่านยังให้โอกาสเขานะ เออถ้าเขากลับมาพูดคุยหรือมาบอกในเหตุและผลและประพฤติปฏิบัติตัวดีขึ้นท่านยังให้โอกาสคนนั้นอย่างแน่นอนนะอ่ะทีนี้เรามาดูดวงเขานิดหนึ่งนะคะ คนคนนั้นเขาเป็นยังไงอยู่นะคะสิบเหรียญขึ้นมาโอ้แบบนี้นะเขาก็ต้องการอยากที่เป็นครอบครัวกับท่านแหละอืม โอ้โหไพ่สวยมากเลยอ่ะหนึ่งเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นเขาขอโอกาสค่ะขอความรัก ขอความจริงจังอ่ะเขาจะเปิดตัวท่านแล้วก็ แนะนำท่านกับครอบครัวของเขา และก็มีโอกาสไปถึงมั่นหมายแต่งงานแล้วนะคะเขามีความชัดเจนให้ท่านแล้วนะ อืมเขาปลูกต้นรักกับท่านมานานแล้วก็ได้นะ ทีนี้มันถึงเวลาแล้วที่จะเปิดตัวถึงเวลาแล้วที่จะทำให้ความรักมันงอกเงยเห็นไหมคะมันเหมือนเมล็ดพืชเนี่ยมันหยั่งรากออกมาแล้วมันก็แตกยอดเห็นไหมมันแปลว่าความรักของท่านจะเติบโตนะ ไพ่พระสังฆราชนะเขาคนเนี้ยนะคะก็มีความจริงจังมีความไพ่พระนี่คือความมั่นคงและการตัดสินใจแล้วนะคะ ไพ่เดอะฟูที่จะเริ่มต้นกันใหม่แบบเคลียร์พลังงานลบทั้งหลายออกไปให้หมดเลยนะคะไม่มีอะไรที่แบบรัก อะไรอะรักซ้อนรักอะไรแบบนั้นไม่มีนะคะเขาเคลียร์หมดโอ้โหเป็นเดอะซันเขาทำเพื่อท่านจริงๆค่ะ เขามาแบบจริงจังจริงใจนะคะแล้วก็เปิดประเด็นเรื่องนี้กับท่านก่อนเลยโชว์พลังเลยค่ะแล้วก็โชว์ความ จริงจังในใจเขาที่ปรารถนาในตัวท่านจริงๆนะคะ อ่ะโอเคเรามาดูไพ่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น มีอะไรอีกนะคะไพ่ The Hangman นะคะความผูกพันแบบยาวนานยืดเยื้อไม่ว่า จะอาจจะมีบางช่วงที่อาจจะห่างกันหรืออะไรก็แล้วแต่การเดินทางไกลนะคะแต่ก็ไม่มีวันที่จะปล่อยปล่อยกันนะคะไพ่ สิบไม้เนี่ยมันแปลว่าความผูกพันอยู่แล้วนะคะ อ่าไพ่สี่ดาบนะคะ อันนี้แปลว่า เบรกหรือหยุดพักก็ได้นะคะแต่ใจยังผูกพันเราจะเห็นด้ายแดงผูกหัวใจไว้อยู่นะคะ อืม เขาอาจจะวุ่นวายในเรื่องของงานหรือท่านก็วุ่นวายอาจจะห่างๆกันแหละมันมีบางช่วงแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกนะ แฮงแมนนี่คือผูกพันนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางช่วงของเส้นทางของชีวิตในปักนี้ที่บางท่านอาจจะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างประเทศอาจจะไป ทุ่มเทกับงานช่วงนี้อาจจะห่างๆกันสักพักแต่ไม่มีไพ่ใบไหนที่จะบอกว่าพวกท่านจะ ล้มเหลวในความรักไม่มีนะคะอาจารย์ขอไพ่สรุปอีกครั้งค่ะ โอ้โหเห็นไหม Lover ความรักความปรารถนาเนี่ยอืมนานๆทีเจอกันนี่ยิ่งแบบ เอ่อมีความปรารถนาอย่างอย่างมากก็ได้ค่ะไพ่ใบนี้นะมันมี passion อย่างมากเลย นะแล้วก็อีกใบค่ะ อ่า แปดถ้วยนะคะการ อาจารย์จะเพราะไพ่ใบนี้ดีอาจารย์จะแปลไพ่ใบนี้เขาคนนั้นกำลังเดินทางมาหาท่านนะ เป้าหมายเนี่ย อาจจะเห็นดวงอาทิตย์ที่กำลังโผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมานั่นแหละ เขารู้แล้วเป้าหมายคือตัวท่านนั่นแหละ เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ในใจเขาแสงสว่างในใจเขา นะคะ Queen of Pentacles เป็นผู้หญิงที่เขาเลือกแล้ว หรือเป็นผู้ชายที่เขาโอเคแล้วนะ คุณปรับเข้ากับดวงคุณนะคะ เพราะฉะนั้นความคิดถึงเนี่ยมันมากมายเลยนะคะ อย่างเงี้ยไพ่มันจะมี passion ต่อกันความคิดถึงที่พวกคุณห่างๆกันแต่ไม่เคยลืม อ่ายังรักกันยังปรารถนาต่อกันเสมอเห็นไหมคะเป็นหกถ้วยยังไงก็กลับมานะคะ กลับมาบอกรักกลับมาให้ ความอบอุ่นต่อกันนะคะเขามั่นคงกับท่านไม่มีวันเปลี่ยนใจนะคะเขาจริงจังจริงใจแล้วนะคะไพ่ King of Swords นะคะดูเลยผู้ชายคนนี้แบบ ตัดสินใจแล้วอย่างเงี้ยนะคะเห็นภาพเราก็รู้แล้วว่าความรักของพวกคุณจะมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ โอเคเรามาเปิดความรู้สึกเขาผ่านไพ่ข้อความที่อยากจะบอกคุณนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ ผ่านไพ่ความรักนี่แหละ ไพ่บอกว่ายังไงนะคะไพ่บอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะไม่กล้าบอกออกไปแต่ฉันรักคุณนะบางครั้งเขาก็อาจจะไม่เอื้อนเอ่ยอะไรออกมาตรงๆอะฮะแต่เขาก็รักคุณนะ อีกใบค่ะเขาบอกว่ายังไง อืม อย่าเล่นเกมกับฉันเลยนะอาจจะมีบางครั้งแหละ ที่คุณกับเขาแบบมีประเด็นกันแหละแบบนี้นะ แล้วอะไรอีกนะคะเขาบอกว่าไง คุณคือสเปคของฉันจริงๆคุณคือคนที่ฉันเนี่ยพอใจพึงพอใจและชอบมากอะไรประมาณนี้ อืม แล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีกเขาอยากจะบอกว่า บางครั้งคุณก็ทำให้ฉันหึงอะอะไร <laughs> อะไรประมาณนี้เขาหึงคุณนะเนี่ยเออคุณทำอะไรให้เขาหึงแล้วเนี่ย อืมไพ่บอกว่าไง เออมันยากนะสำหรับฉัน ที่จะบอกความจริงบางอย่างอ่ะอืมนะคะ อาจจะบอกรักคุณแหละแต่บางทีเขาปากหนักก็ได้นะบางคนเนาะกว่าจะพูดคำว่ารักเนี่ยมันอืมทำไมมันเอ่ยออกมายากซะเหลือเกินเนี่ย นะ ทั้งๆที่ก็รักก็หึงคุณแต่บางทีก็ยังไม่บอกว่ารักสักทีก็ได้ นะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็บอก ไม่กล้าบอกออกไปว่าฉันรักคุณนี่แหละ มันก็เลยต่อเนื่องกับไพ่ใบนี้อ่ะอืม ไพ่ใบสุดท้ายไพ่บอกว่าไงฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณโปรดอยู่เคียงข้างฉันนะคนดีเออเขาก็ไม่อยากให้คุณไปจากเขาแหละนะคะแบบนี้อ่ะเราเพิ่มด้วยไพ่ Romance Angel นะคะ อ่าคุณคือคนที่เขาเลือกแล้วนะคะ เป็นคนเดียวในใจเขาแล้ว This could be the one นะคุณกับเขาเนี่ยมันมีพลังดึงดูดกันนะมีเคมีตรงกันนะคะ chemistry นะ และอะไรอีก อืมเขาจะพยายามที่จะทำให้คุณเข้าใจเขาและก็รักเขานะคะ เอออย่าเครียดอย่าแบบคิดมากนะ เขาไม่อยากให้คุณเครียดนะ ให้คุณเนี่ยทำใจให้สบาย เอ่อไม่เข้าใจอะไรก็ถามนะถามถามเขาหรือถามเพื่อนของเขาก็ได้ ถามใครก็ได้ที่รู้จักผมดีอ่ะเอออะไรอย่างนี้นะคะ หรือรู้จักฉันดีอ่าถามเลยถาม เรื่องฉันกับคนอื่นก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็อยากจะบอกคุณแบบนั้นเขาแบบไม่ได้ปิดบังอะไรอ่ะนะคะแล้วไพ่ยังบอกว่าใช้หัวใจคุยกันได้นะ Heart to heart conversation ใจแลกใจหรือใจคุยกันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอ้หวานจังเลย โอเคค่ะ เรามาต่อด้วยดวงคนโสดนะ พลังดวงคนโสดนะคะ อืมไพ่ขึ้นคำว่าห้าไม้เท้านะคะ น่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อความวุ่นวายในเรื่องของงานก็ได้กำลังแบบ มันเป็นทีมเวิร์กกำลังช่วยกันทำงานแหละ แต่อาจจะบางเรื่องก็มีเรื่องขัดใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างอยู่นะคะ ความวุ่นวายเนาะ และอีกใบค่ะ ความเครียดแหละนะเก้าดาบกับปัญหาที่ที่เป็นอยู่ที่ คนโสดจะต้องแก้ไขนะ อืม แต่แล้วอ่ะ Page of Wands แต่คุณก็ผ่านมันได้นะคะ ในที่สุดแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณจะ ฟันฝ่า ทำให้คุณเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาได้นะคะ Nine of Wands นะคะ พลังงานของการเติบโตนะคะ ความก้าวหน้า แล้วก็ไพ่บอกว่า Queen of Swords ราชินีดาบ ความยิ่งใหญ่ความสำเร็จนะคะ อาจารย์มองภาพรวมเป็นงานไปก่อนเนาะแปลจากหน้าไพ่ไปก่อน แต่ถ้ามองความรักเนี่ย แน่นอนห้าไม้เท้ากับเก้าดาบเนี่ย คือความผิดหวังกับใครบางคนที่เคยจริงจังจริงใจด้วย แต่แล้ว สิ่งที่ได้กลับมามันคือเหมือนถูกหลอกนะคะ เหมือนคุณฝันร้ายไปอะนะคะ แต่แล้วตอนณตอนนี้อาจารย์มองว่าคุณน่าจะ เอ่อเริ่มงานใหม่ธุรกิจใหม่ หรือเริ่มคุยกับใครบางคนก็ได้ แต่แค่คุยยังให้สถานะในเชิงเพื่อนๆ ยังไม่ได้ให้ใจหรือยังไม่ได้คิดไปไกลกว่านั้นน่ะ เพราะคุณยัง ยังรู้สึกแบบอาจจะ ไม่ได้มี passion มากพอแต่ก็เป็นเพื่อนได้อะไรประมาณนี้อยู่ก็ได้นะคะ เพราะเพจนี่มันแปลว่าการเริ่มต้นแสดงว่าต้องคุยกับใครบางคนอยู่อาจจะเป็นชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้หรือชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนอยู่ก็ได้นะโอเคแล้วยังไงอีก มีใครเข้ามาจริงจังแล้วได้ใจคุณไปบ้างไหม หนึ่งไม้เท้าแน่นอนค่ะต้องมีแน่นอนเข้ามานะคะ เอ่อสิบไม้ความผูกพันหรือเป็นสิ่งที่จะต้องเหมือนกับ เรียนรู้ให้หนักให้มากนะคะ เจ็ดไม้คุณ อาจจะไม่ได้ไว้วางใจใครง่ายๆนะคะ กับความรักเนี่ยจะต้องแสดง ให้เห็นว่า มั่นคงกับคุณและเลือกคุณจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นมีเข้ามาคุณก็ไม่ได้แปลว่าโอ้จะต้องตกลงปรงใจหรืออะไรแบบรวดเร็วไม่ใช่เลยนะคะคนโสดจะมีความรู้สึกว่าหวาดระแวงด้วยซ้ำอาจารย์ว่านะเพราะว่าเนี่ยมันมีพลังงานเก้าดาบอยู่เพราะฉะนั้นคุณจะใช้เวลา ในการที่จะให้ใจกับใครสักคนเนี่ย หกดาบก็แปลเวลาสิบไม้ก็แปลว่าเวลานะคะที่จะตัดสินใจแต่อย่างน้อยคุณก็ให้โอกาสตัวเองในการ มีเพื่อนคุยค่ะ โอเคอาจารย์ขออีกห้าใบนะคุณจะ ได้สมหวังในความรัก ไหมตกลงแล้วเนี่ยปักเนี้ย โอ้โหสี่ไม้ขึ้นมาคู่รัก ยืนพอดรักเลย เอ่อ King of Coin ราชาเหรียญโอ้โห Lover อืม แน่นอนแหละอย่างนี้ spark แน่นอนความรักนะคะคนโสด เจอคนถูกใจแล้วอาจจะเป็น เอ่อคนรวยมากๆนะมีฐานะมี บุคลิกดีมากๆอืมนะคะอาจจะเป็น เศรษฐีมหาเศรษฐีก็ว่าไปหรือเป็นระดับอืมคนมีอิทธิพลมีหน้าที่การงานดีมีตำแหน่งใหญ่ๆนะคะ สองไม้มีความรู้ความสามารถหรือแปลว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ นะ แล้วก็คิงดาบโอเค เนี่ยถือดาบชูขึ้นมามีดอกทานตะวันคุณเลือกที่จะ คบหาและเปิดตัวอย่างรวดเร็วเลยค่ะโอ้โหไพ่ออกมาสวยงามขอปิดด้วยไพ่ Miracle of Life นะในเมื่อไพ่ทาโร่ออกมาดีก็ดูไพ่ Oracle ก็แล้วกันจะบอกว่ายังไงความรักของคนโสดนะ โอ้แปลว่าเติบโตแสดงว่าพัฒนาดีคล้ายๆกันเลยค่ะมีความก้าวหน้าเติบโตในความสัมพันธ์นะ ก็จะมีความพยายามในการเรียนรู้กันและ เติบโตแล้วก็ยังเรียนรู้กันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการ แตกแยกหรือ เขาเรียกว่ามีปัญหานั่นเองเพื่อที่จะใช้ ความพยายามหรือความ เขาเรียกว่าความมั่นใจจริงๆอะนะเพราะฉะนั้นมันมันจึงแปลในการเรียนรู้กันค่อนข้างนานแต่แล้วในที่สุดก็สามารถ ไปถึงครอบครัวได้เห็นไหมคะ Family เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีช่วงที่พวกคุณอาจจะมีปัญหากันบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่คนที่เข้ามาปักนี้จะสามารถเป็นคู่คุณได้ค่ะคนโสดไพ่ออกมาดีมากนะคะ ก็ขอให้สมหวังในรักทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ